คุณผู้ชมครับมาดูในพื้นที่จังหวัดเชียงรายครับมีการจัดเทศกาลงานศิลปะร่วมสมัย ครั้งนี้ครั้งที่ สาม แล้วนะครับเป็นการแสดงศักยภาพการสร้างสรรค์งานศิลปะบนพื้นที่กว่า สิบ ไร่ครับ นี่เลยครับโอ้โหสวยงามจริงๆ แสงสีเสียงนะฮะที่นี่คือที่บริเวณโครงการก่อสร้างหอศิลป์ร่วมสมัยเมืองเชียงรายครับ ข่วงศิลปะแห่งใหม่ นายอิทธิพลคุณปลื้มครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับเป็นประธานในพิธีเปิดเทศกาลงานศิลปะร่วมสมัยเชียงรายครั้งที่ สาม เชียงราย Art Festival สองพันยี่สิบสาม ครับ Art Camp Art Fest โดยมีนางภัทราวดีสุทธิธนากูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายให้การต้อนรับ โดยกิจกรรมในครั้งนี้ครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์บนเนื้อที่กว่า สิบ ไร่
ค่ะสำหรับการจัดงานเทศกาลศิลปะร่วมสมัยครั้งที่ สาม หรือว่าเชียงราย Art Festival สองพันยี่สิบสาม ค่ะ Art Camp Art Fest ได้จัดขึ้นเพื่อแสดงศักยภาพของจังหวัดเชียงราย และการสร้างกระแสการรับรู้ในการเตรียมความพร้อมสำหรับการเป็นเจ้าภาพการจัดงานแสดงศิลปกรรมร่วมสมัยนานาชาติค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังเป็นการส่งเสริมให้ศิลปินในจังหวัดเชียงราย ได้มีพื้นที่แสดงออกในด้านศิลปะทุกสาขาอย่างเต็มรูปแบบนะคะ แล้วก็ยังเป็นการสร้างการรับรู้ในคุณค่าของงานศิลปะต่อเวทีโลกอีกด้วยค่ะ
ภายในงานครับมีการจัดแสดงนิทรรศการถ่ายภาพย่านสร้างสรรค์เชียงรายเมืองศิลปะ นิทรรศการภาพวาด การฉายภาพยนตร์สั้น และพบปะเสวนาจากผู้กำกับหนังอาร์ตชื่อดังระดับประเทศนะครับการแข่งขันศิลปะเยาวชนข่วงศิลปะครั้งที่ สาม การแข่งขันสร้างสรรค์งานประติมากรรมร่วมสมัย การออกร้านจำหน่ายสินค้าจากผลงานศิลปะ กิจกรรมเวิร์กช็อปงานศิลปะ และการแสดงกิจกรรมบนเวทีและฟรีคอนเสิร์ตนะฮะจากศิลปินชื่อดังอีกด้วยครับ
อืม
งานมีตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ค่ะ
ยี่สิบหก สามวันนี้นะฮะ ใครที่ชอบในเรื่องของงานศิลปะไปกันได้